สำหรับเครื่องปรุงทำสปาเกตตี้ผัดขี้เมาวันนี้นะคะ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีกะเพรา ใครจะใช้โหระพาก็ได้นะ มีพริกชี้ฟ้าหั่น ข้าวโพดอ่อนหั่น แครอทหั่น พริกไทยอ่อน ใบมะกรูด กระชาย กะเพราเดี๋ยวไว้ทอด แล้วก็โรยหน้าเส้นสปาเกตตี้ แล้วก็พริกกระเทียมโขลก เครื่องปรุงมีน้ำตาล เกลือ น้ำปลา ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำ <laughs> มันมะกอก ไว้คลุกเส้นสปาเกตตี้ เราจะเห็นว่าอันนี้เปลี่ยนสีแล้วเนาะ เมื่อกี้สีมันเข้มๆอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะเป็นสีอ่อน แล้วก็ให้เราเด็ดชิมเอาว่าเส้นนี้ได้สุกก็อย่าง อันนี้ก็คือได้แล้ว ก็เอาออก แล้วก็คลุกด้วยน้ำมันมะกอก น้ำมันร้อนแล้วใส่พริก ใส่กระชาย ใส่นี่เลย เดี๋ยวกุ้งออกก่อน เลยเนาะ ใส่เครื่องปรุง มันหอย น้ำปลา น้ำตาล ใบมะกรูด ใบกะเพรา ใส่อีก แล้วก็ชิมดู ยังไม่ค่อยมา โอเค เสร็จแล้วชิมดู